สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องกะอยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับสำหรับ เซียนขอนแก่นก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันได้อพี่น้องเด้อวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับพี่น้องคำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ สรุปผลวันที่ 25 เดือน 2 พศ 2568 นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 นะครับ จับคู่ชุดเด่น 3 2 1 ชุด นะครับ 3 2 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 3 3 2 2 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นนี้น่าไปที่วิ่งรูด 3 นะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเฮามาสรุปผลกัน นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 3 3 2 2 นะครับ วิ่งรูด 3 จับคู่ นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 35 36 38 39 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 2 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 25 26 28 29 นะครับ ส่วนตรงกลางได้พี่น้องเด้อ 37 27 กันทุนไว้นะครับพี่น้องกันทุนไว้เซียนขอนแก่นเน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้องเด้อเลขกำลังวัน 0568ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 05 06 08 56 58 และก็ 68 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 3 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 30 35 36 38 นะครับ 30 35 36 38 นะครับ ตัวกันก็คือ 30 พี่น้อง ส่วน 35 36 38 นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ให้ด้วยกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเบิงเลขวิ่งรูด 2 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 20 25 26 28 20 25 26 28 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 20 ส่วน 25 26 28 นะครับเซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเบิงนะครับ งบน้อยนะครับพี่น้อง 3 กับ 2 ประกบคู่กับ 6 7 นะครับ 6 กับ 7 นะครับ มาเบิงพี่น้อง 3 2 นะครับ ประกบคู่กับ 6 กับ 7 นะครับ ประกบคู่ 6 กับ 7 นะครับ กะมาเบิ่งครับพี่น้อง 36 37 26 27 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นไปที่ 36 กับ 26 นะครับ อ่ะ มาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกมานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์นะครับ เวลา 15นาฬิกา30 นาทีนะครับลาวสตาร์ 15นาฬิกา30 นาที นะครับ บน 277 ล่าง 71 นะครับ ลาวสตาร์แนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้หลุดนะครับพี่น้องวันนี้หลุดนะครับเอากลับมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับพี่น้อง บน 517 ล่าง 32 นะครับพี่น้อง 517 ล่าง 32 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 3 ล่างวิ่ง 2 ล่างนะครับพี่น้อง กอดข้อกันมาเด้อพี่น้องเด้อกอดข้อกันมานะครับ อ่ะ สำหรับจับคู่ ชุดเด่น 3 2 1 ชุดนะครับ ก็มาที่ 3 2 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ อ่ะที่ตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับมาเบิ่งกันต่อครับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันต่อครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษ ยุ่งครับพี่น้อง นอยรอบพิเศษบน 986 ล่าง 53 นะครับพี่น้อง 986 ล่าง 53 นะครับพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ บนก็เข้าไปที่ เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 68 นะครับพี่น้องมา 86นะครับพี่น้องเด้อมา 86 นะครับ บนนะครับส่วนล่าง 53 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นจับคู่จอดเน้นที่ 35 มา 53 นะครับก็ได้เฮคือเก่าด้วยครับสำหรับ FC ทางช่องนะครับ นอยรอบพิเศษนะครับ เด้งบนล่างนะครับพี่น้องเด้อเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง สำหรับ นอย รอบพิเศษนะครับสองเด้งแล้วครับพี่น้องครับ สองเด้งนะครับพี่น้องอ่ะหามาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับนอยรอบปกติ บน 870 ล่าง 33 นะครับ บน 870 ล่าง 33 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 3 ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่อ่ะ วิ่ง 3 ล่างนะครับ มาเบิ่งครับจับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ 33 นะครับ เข้าวิ่ง ล่าง หลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับ สำหรับนอยรอบปกตินะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง เน้นๆไปที่ 33 นะครับพี่น้องกลับมาที่ 33 ล่างเด้อพี่น้องเด้อกระเฮคือเก่าครับพี่น้องสำหรับนอยรอบปกติอ่ะมาเบิ่งครับปิดท้ายรายการด้วย VIP นะครับพี่น้อง VIP นะครับบน 139 ล่าง 67 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 3 บนนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นไปที่ 39 นะครับพี่น้อง มา 39 ตรงๆนะครับพี่น้องสำหรับ นอย VIP นะครับนอยรอบ VIP นะครับสรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์ลูดนะครับเฉพาะกิจนะครับ เข้ามาที่ล่าง 32 นะครับพี่น้องตรงๆนะครับส่วนน้อยรอบพิเศษก็ 86 บน 53 ล่างนะครับ ได้เฮนะครับ2เด้งนะครับพี่น้องครับ2เด้งส่วน ปกตินะครับก็เข้าไปที่ วิ่งรูด 3 ล่างนะครับจับคู่จอเน้นไปที่ 33กับมา33นะครับพี่น้อง VIP นะครับบน 139 ล่าง 67 นะครับมาที่ 3 มาที่วิ่ง 3 บนนะครับจับคู่จอนี้เน้นไปที่ 39 นะครับ ตรงๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะก่อนอื่นเซียนก็ ขออนุญาตเอาแนวทางลงก่อนนะพี่น้องเนาะอ่ะลงจากหน้าจอก่อนเอามาตามกันต่อด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ 26 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เล่นอย่างมีสตินะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับคู่จอเน้นๆให้คือเก่าแล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องได้แคปหน้าจอกันเนาะพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นกะขออนุญาตเด้อครับพี่น้องเซียนขอนแก่นบ่อยากแชร์โดนนะครับพี่น้องถ้าแชร์ละเพิ่นบ่เปิดการมองเห็นให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับ วิ่ง รูดงวดประจำวันที่ 26 เดือน 2 พ.ศ. 2568 วิ่งรูด 0 กับ 9เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0 นะครับพี่น้อง FC บ่มักวิ่งรูด 0กับไปวิ่งรูดเก้าคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง09 1ชุดเบิ้ลก็คือ00แล้วก็99นะครับพี่น้องเบิ้ลก็คือ0099นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องวิ่งรูด0จับคู่นะครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นจอเน้นๆให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้คือเก่าครับพี่น้อง วิ่งรูด0จับคู่ ชุดเด่นนะครับ จับคู่จอเน้นๆไปที่02 03 05แล้วก็ตามมาด้วย06นะครับ ส่วนวิ่งรูด9จับคู่นะครับ ส่วนวิ่งรูด9จับคู่ จอเน้นไปที่92 93 95และตามมาด้วย96นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เน้นที่4คู่หน้าเด้อครับพี่น้องเด้อเน้นที่4คู่หน้าเน้นๆแล้วก็4คู่ท้าย เน้นๆนะครับพี่น้องส่วนตรงกลางครับพี่น้องตรงกลาง04 94นะครับ กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันทุนนะครับ ส่วนเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับ1248นะครับสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่12 14 18 24 28และก็48ครับพี่น้อง ส่วนเลข งบน้อยนะครับพี่น้องงบน้อยนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่26เดือน2พ.ศ. 2568เด่นวิ่งรูด0กับ9นะครับพี่น้องเด้อ0กับ9นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด0กับ9จับคู่หรือว่าประกบคู่นะครับพี่น้องกับ2ประกบคู่2กับ9นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องจับคู่0กับ9นะครับ จับคู่ประกบกับ2 9นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกับ02 09นะครับ02 09 92 99นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นกันเน้น จับคู่จอเน้นไปที่02นะครับพี่น้อง02แล้วก็92ด้วยครับเด้อ92กับ02นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องนะครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ มาเบิ่งนะครับเลขเด่นวิ่งรูด0กับ9จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ นะครับ วิ่งรูด0จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่01 02 04 08 นะครับ 01 02 04 แล้วก็ 08 นะครับ ตัวกันก็คือ 01 กับ 08 นะพี่น้องเด้อ ส่วน 02 กับ 04 02 กับ 04 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ มาเบิ่งพี่น้อง วิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 92 94 98 นะครับ 91 92 94 98 นะครับ ตัวกันก็คือ 91 กับ 98 นะครับ ส่วน 92 94 เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจครับทางช่องนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นนะครับ กะนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า สำหรับหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง สำหรับพ่อๆ แม่ๆ ที่เดินทางไกลครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ประกาศนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับ FC พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่มีแนวทางนะครับ หุ้นนอยรวมหรือว่ารัฐบาลนะครับ อยากจะแบ่งปันทางช่องกะนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่มีแนวทางนะครับ แม่นๆ นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0816138981 นะครับ ติดต่อเซียนขอนแก่นโดยตรงนะครับพี่น้อง ติดต่อเซียนขอนแก่นโดยตรงนะครับพี่น้องเด้อ 0816138981 นะครับ 0816138981 นะครับ โทรเข้ามานะครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นค่ะ สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ